อ้าวทุกคนยายน้อยมีเรื่องดีๆมานำเสนอค่ะ มาดูกันสิคะยายน้อยจะนำเสนอ เรื่องอะไรที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เบื้องหน้านี่นะคะ คือกระทะค่ะที่ยายน้อยนี่ค่ะ ได้ทำการนี่เลยค่ะ ต้มท่อ PVC เนาะที่มันมีข้อต่ออันนี้ที่เรายังไม่ได้นำออกเพราะอะไร เพราะเรายังไม่ได้ต้ม เทคนิคนี้ยายน้อยได้ นำมาจากภายในบ้านของเราเนี่ยแหละค่ะ บ้านสีแดงของเราเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นการพิสูจน์หรือว่าเป็นการทดลองเนาะว่าสามารถทำได้จริงไหม และนี่ก็คืออุปกรณ์ของยายน้อยเนาะที่ยายน้อยจะนำเขาออก เรามาพิสูจน์ พร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าสามารถทำได้จริงไหม แต่ช่วงเวลานี้เนาะยายน้อยก็จะปิด ไว้ก่อนนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์2ตัวเนาะนี่อุปกรณ์เดี๋ยวยายน้อยปิดไว้ก่อนนะคะ อึ๊บเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนค่ะ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูเนาะเมื่อความร้อนได้เต็มที่เขาจะเป็นประมาณไหนค่ะ กับ เขาเรียกว่าอะไรเนาะนำของที่ใช้แล้ว กลับมาใช้ใหม่อีกรอบ เพราะว่าท่อ PVC เนาะที่เราใช้งานไปแล้ว ตรงนี้มันก็จะเป็นกาวที่ทาไว้ใช่ไหม ก็จะเป็นกาวที่ทาไว้เนาะแต่ว่า พอกาวแข็งเราก็ไม่สามารถจะเอาออกได้ แต่พอเรามาต้มในน้ำร้อนเนาะกาวที่แปะอยู่ด้านในเนาะเมื่อโดนความร้อนกาวนั้นก็จะละลาย เราอันนี้คือเขาให้ความรู้มาตรงนี้เขาอธิบายมาตรงนี้เนาะเดี๋ยวเพื่อนมาดูกับยายน้อยว่าจะสามารถทำได้จริงไหมรู้อะไรมาเราก็มาแลกเปลี่ยนมาพิสูจน์หรือว่ามาทดลองเนาะตอนนี้ยายน้อยยังไม่ได้ทำนะคะ อยู่ในช่วงทดลองและช่วงพิสูจน์ว่าสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ด้วยการนำมาต้มหรือเปล่าเนาะเอาวิธีการมีต้องมากมายหลายร้อยเขาเรียกว่าวิธีการมีตั้งมากมายหลายวิธี แต่วิธีนี้จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราจะทดลองเนาะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ ว่าน้ำร้อนเราเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่าน้ำร้อนหรือว่าความร้อนเอาแค่ไหนเอาขนาดไหนเนาะ อันนี้ยายน้อยก็ได้ต้มไปในน้ำร้อนหรือว่าในน้ำเดือดพอประมาณแล้วเนาะเดี๋ยวยายน้อยจะลองดูนะคะท่านผู้ชมว่าสามารถนำออกมาได้หรือยังเนาะ เดี๋ยวเราลองเดี๋ยว เราลองดูมาดูแล้วก็มาลุ้นไปพร้อมๆกับยายน้อยเลยเนาะ ว่าเดี๋ยวเราเอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวยายน้อยใส่ถุงมือก่อนเนาะ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนค่ะ เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวยายน้อยใส่ถุงมือก่อนเซฟค่ะ เซฟความปลอดภัยเนาะเดี๋ยวยายน้อยขออนุญาตใส่ถุงมือก่อน ถุงมือยายน้อยอยู่ไหนเนาะเพราะว่าต้องใส่ถุงมือ2อันค่ะเดี๋ยวยายน้อยนึกก่อนถุงมือของยายน้อยอยู่ไหน มาค่ะทุกคนมา เรามาดูกันสิว่าจะสามารถ ใช้ได้จริงไหม นะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองจากอันนี้ก่อนนะนี่อันนี้เราจะทดลองจากอันนี้ก่อน อันนี้เป็นต่อตรงเนาะ เดี๋ยวเราจะทดลองจากอันนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม อันนี้ไม่ผ่านนะคะอันนี้ไม่ผ่านเนาะเราไม่รู้ว่า อันนี้คือไม่ผ่านความร้อนไม่ได้หรือยังไงเราไม่รู้เนาะถือว่าไม่ผ่านเนาะแต่ว่ายางเหลืองๆนี่เขาออกมาแล้วนะเนี่ยเขาออกมาละไม่ผ่าน เดี๋ยวเราเอาตัวต่อไปเดี๋ยวเราเอาตัวต่อไปดูสิ เดี๋ยวเราลองเอาตัวนี้ เดี๋ยวเราลองเอาตัวนี้ดูซิผ่านไหม ปึ๊บ